หมอยาเพาะรักท่านอ๋องไร้ใจ ตอนที่178ตามหาคุณหนูโล่เย่ หลีโม่มองไปดู สีหน้าเซียวโท่ดูซีดเซียวจริงๆ นางเดาว่าตอนที่เข้าไปในป่าไผ่คงโดนงูกัด ในป่าไผ่มีงูเขียว พิษร้ายแรงมาก แต่พวกเขากล้าบุกเข้าไปน่าจะพกยาถอนพิษไว้กับตัว หากยังไม่ถอนพิษ ซือถูเย่น่าจะมาหานาง ไม่ใช่นั่งเป็นพระพรหมรอดื่มเหล้าอยู่ตรงนั้น ที่จริงหลีโม่ไม่คิดว่าเซี่ยวห้วยจุนจะโง่เอาคนมาซ่อนในจวนเฉินเซี่ยว โดยเฉพาะรู้ว่าจวนเฉินเซี่ยวกำลังจะจัดงานแต่งงานแบบนี้ ยิ่งไม่น่าทำแบบนี้ การกระทำของซือถูเย่นี้ ดูเกินไปไหม ซือถูจิ้งกับนายหญิงแก่ ชุยไท่เฟย เหล่าไท่จุน เหลียงซื่อล้วนนั่งอยู่ที่โต๊ะเดียวกัน นางมองเห็นหลีโม่กับเฉินหลิวหลิว จึงร้องทักให้พวกเขาไปหา หลีโม่พาเฉินหลิวหลิวเดินไป ตอนแรกแค่อยากทักทายชุยไท่เฟยกับเฉินไท่จุน แต่จิ้งจิ้งให้พวกนางทั้งสองนั่งลง ความหมายของจิ้งจิ้งหลีโม่เข้าใจดี มีเหล่าไท่จุนกับชุยเฟยอยู่ ต่อให้นายหญิงแก่อยากทำอะไรนางก็จะไม่เป็นเรื่องง่าย หลีโม่นั่งอยู่ด้านข้างเฉินไท่จุน เฉินไท่จุนพูดเสียงต่ำว่า เรื่องที่สั่งทำได้การอย่างไรบ้าง หลีโม่ยิ้มตอบ ไท่จุนไม่ต้องใจร้อน ไม่นานทุกอย่างก็จะกระจ่างแล้ว ชุยไท่เฟยที่นั่งอยู่ได้ข้างได้ยิน จึงหัวเราะพูดขึ้นว่า เหล่าเฉิน เจ้าอย่าได้ปิดบังเลย ข้ารู้ว่าพวกเจ้ารวมหัวกันทำอะไร กำลังวางแผนงานแต่งของหลิวหลิวใช่ไหม เฉินไท่จุนพูดอย่างเศร้าสร้อยว่า ไม่อย่างนั้นล่ะ ข้าเป็นกังวลที่สุดเลย เรื่องของพรหมลิขิต เป็นกังวลไปก็แค่นั้น เจ้าดูองค์หญิงของเราสิ 28 แล้ว ก็ยังไม่มีวี่แววเลย ชุยไท่เฟยไม่แคล้วที่จะพูดถึงซือถูจิ้ง แต่โทษชุยไท่เฟยก็ไม่ได้ ทุกครั้งที่เข้าวังไปพบเหล่าไท่เฮา เหล่าไท่เฮาก็จะพูดถึงแต่เรื่องคู่ครองของจิ้งจิ้ง บอกว่าเป็นคำสั่งของไท่ฮองไท่เฮา หากไม่สามารถจัดการในใจจะไม่สงบสุข เฉินหลิวหลิวฟังอยู่ข้างๆถามขึ้นอย่างสงสัยว่า องค์หญิงอายุแค่16เองไม่ใช่หรือ เฉินไท่จนพูดพร้อมกับหัวเราะว่า เด็กโง่ องค์หญิงอายุ28แล้ว สีหน้าจิ้งจิ้งเคร่งเครียด ไท่จุนไม่จำเป็นต้องเตือนอายุข้าขนาดนั้น ข้าจำของข้าได้ 28ยังสาวอยู่ ดูข้าสิตั้ง78แล้ว เหล่าไท่จุนค่อยๆถอนหายใจ สีหน้าเหมือนคิดถึงตอนเยาว์วัย เหล่าไท่จุน ตอนนี้ท่านโชคดีแล้ว ได้ลูกสะใภ้ที่เรียบร้อยแสนดี ช่วยให้ตระกูลเฉินเจริญรุ่งเรือง แม่ทัพทั้ง12มายืนเรียง นั่นคือเกราะปกป้องต้าโจ้เลยนะ นายหญิงแก่ยิ้มแล้วพูด เหล่าไท่จุนมองหน้านาง ในด้านการเลือกลูกสะใภ้ข้าเหนือกว่าเจ้าจริงๆ ลูกสะใภ้ของเจ้าสี่คน นอกจากหยวนซือ นอกจากนั้นไม่ได้เรื่องเลย นายหญิงแก่พูดอะไรไม่ออก เพราะแค่คิดอยากสนิทสนม ไม่คิดว่าคำพูดนี้ของเหล่าไท่จุนจะแว้งกลับมา สีหน้าไม่มีความสุข และคิดถึงเฉินหลิงหลง เหลียวซื่อกับซีเมินเสี่ยวเยี่ย ล้วนไม่ใช่คนดีอะไรจริงๆ ไม่มีคำแก้ตัว นางจึงเงียบ แต่ในใจคิดแค้นเหล่าไท่จุน ชุยไท่เฟยคิดหวังดี รีบชวนเปลี่ยนเรื่องพูด แต่กลับตอกย้ำจิตใจจิ้งจิ้งยิ่งนัก องค์หญิง เหลวไหลเกเรอย่างเซียวยาน เจ้าไม่ต้องไปคิดถึงแล้ว หลีโม่ได้ยินชื่อเซียวยานชื่อนี้อีกครั้ง นางมองดูจิ้งจิ้ง เห็นสีหน้านางซีดเซียว เหมือนคนที่โดนทำร้ายจุดอ่อน ดูเหมือนคนคนนี้ช่างมีอิทธิพลในใจนางมาก นางมองดูหลิวหลิว หลิวหลิวก็กำลังมองดูจิ้งจิ้ง แววตาของนางแฝงความเอ็นดู ไทเฟยกำลังบีบให้ข้าไปนั่งที่อื่นหรือ จิ้งจิ้งถามด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ไทเฟยถอนหายใจเบาๆ ได้ได้ไม่พูดก็ได้ ต่อไปข้าจะกลายเป็นผู้ร้าย ดูอาหารมาละ นายหญิงแก่สั่งให้คนรินเหล้า มีคนใช้สองคนมารินเหล้า แต่มีคนหนึ่งรินให้แค่หลีโม่กับเหลียงซื่อ แล้วก็รีบจากไป ตอนที่กำลังรินเหล้า นายหญิงแก่ยิ้มพูดว่า ขาหมูแดงในคืนนี้ ทุกคนต้องชิมดู ใช้ไฟอ่อนๆตุ๋นตั้งแต่เช้ามืดวันนี้แล้ว ละลายในปากอย่างหอมหวาน ชุยไท่เฟยพูดว่า ข้าฟันไม่ดี อุ่นบ้างเล็กน้อยข้าทานได้ นายหญิงแก่เกรงใจแล้ว เหล่าไท่จุนยื่นมือไปยกเหล้า กลับทำตะเกียบตกอย่างไม่ได้ตั้งใจ ตอนที่หลีโม่โน้มตัวลงไปเก็บ เหล่าไท่จุนก็โน้มตัวลง แล้วกระซิบข้างหูนางว่า เหล้าของเจ้ามีปัญหา ที่จริงหลีโม่ก็รู้แล้ว แต่ยังไม่กล้าตื่นตูม คนที่รินเหล้าให้นางกับเหลียงซื่อ เป็นบ่าวคนสนิทที่คอยรับใช้นายหญิงแก่ วันนี้ไม่จำเป็นต้องออกมารับแขก เซี่ยวฉัวได้จัดคนไว้เพียงพอแล้ว คนในห้องนายหญิงแก่ไม่จำเป็นต้องออกมาช่วยสักคน ต่อให้ต้องออกมา ก็ควรที่จะรับใช้นายหญิงแก่ ไม่ต้องมารินเหล้าให้คนอื่น โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีคนรับผิดชอบดูแลเครื่องดื่มอยู่แล้ว แต่นางก็ยังสงสัยว่าทำไมต้องวางยาในเหล้าของเหลียงซื่อด้วย บ่าวเริ่มเสิร์ฟอาหารขึ้นโต๊ะ รายการอาหารเลิศหรูวางเรียงบนโต๊ะอย่างเป็นระเบียบ สีสันสวยงามน่าทาน แต่ที่จริงทุกคนน่าจะยังไม่ค่อยหิวกัน เพราะเพิ่งรับประทานอาหารเที่ยงไปเอง ตอนนี้เพิ่งบ่าย ห่างกันแค่ชั่วโมงครึ่งเอง ทุกคนกำลังรอคอยมังกรไฟ เพราะบ้านที่สามารถเชิญมังกรไฟมาได้นั้นมีน้อยมาก ซึ่งเป็นการสิ้นเปลืองมาก บ้านที่ร่ำรวยเท่านั้นที่จะมีบ่อย นายหญิงแก่กำลังยกแก้วเหล้าอวยพร หลีโม่ก็ยกแก้วเหล้าตาม เมื่ออวยพรแล้ว ก็ใช้ชายเสื้อปิดบังแล้วทำเป็นยกแก้วเหล้าดื่ม แต่เทเหล้าทั้งหมดลงชายเสื้อไม่ได้ดื่มเข้าปากแม้หยดเดียว หลีโม่มองดูเหลียงซื่อ นางดื่มไปหมดแล้ว ดูแล้วนางน่าจะมียาถอนพิษ ไม่อย่างนั้นก็คงไม่รู้ว่าเหล้ามีปัญหา นางทำเป็นบังเอิญมองดูนายหญิงแก่ ซึ่งนางจ้องมองหลีโม่อยู่ก่อนแล้ว แต่เมื่อตอนที่หลีโม่มองไป นางรีบเบือนหนี เมื่อทานได้สักพัก แม่งานแต่งเดินมาแจ้งนายหญิงแก่ว่า นายหญิงแก่ ญาติฝ่ายเจ้าสาวทานข้าวอิ่มแล้วก็จะต้องกลับไป ตามธรรมเนียมแล้ว ต้องให้คุณหนูรองจัดแจงตรวจนับของขวัญ ที่จะมอบให้ญาติฝ่ายเจ้าสาวนำกลับไปด้วยตัวเอง ท่านเห็นว่า สมควรเรียกคุณหนูรองมาไหม งานมอบของขวัญคืนแบบนี้ ที่จริงเป็นหน้าที่ของภรรยาหรือเสี่ยวกูจือ แต่ภรรยาเซี่ยวซือโดนขับไล่ออกไปแล้ว และก็ไม่มีเสี่ยวกูจือ จึงต้องยกให้เซี่ยวโล่เย่ไปทำ นายหญิงแก่พูดว่า ได้ข้าจะให้คนไปตามมา นางมองดูรอบๆกลับไม่เห็นแม้เงาของเซี่ยวโล่เย่ เซี่ยวฉัว ไปตามคุณหนูรองมาที นางร้องสั่ง เซี่ยวฉัวเดินมา ครับ บ่าวจะให้คนไปตามมา เหล่าไท่จุนพูดเสียงเรียบเฉยว่า เมื่อกี้คุณหนูรองวิ่งตามองค์รัชทายาทออกไปแล้ว หลังจากนั้นก็ไม่เห็นนางอีกเลย นายหญิงแก่นิ่งงัน ใช่หรือ ข้าไม่ทันได้สังเกต เด็กคนนี้ หรืออาจจะออกไปเที่ยวกับองค์รัชทายาทแล้ว ชุยไท่เฟยหัวเราะพร้อมพูดว่า งานแต่งพวกเขาก็ได้กำหนดวันแล้ว ออกไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่ผิดอะไร เจ้าก็จะดูแลเกินไปแล้ว นายหญิงแก่พูดขึ้นอย่างโมโหว่า วันนี้เป็นวันมงคลของบิดานาง น่าจะระวังหน่อย เซี่ยวฉัวพูดขึ้นว่า นายหญิงแก่อย่าใจร้อน บ่าวจะไปตามเดี๋ยวนี้ พูดจบแล้วก็เดินจากไป เหล่าไท่จุนเงยหน้า มองดูนายหญิงแก่อย่างเฉยเมย ได้ยินว่างานแต่งของคุณหนูรองกับองค์รัชทายาทยังไม่ได้รับคำตอบรับจากฮองไทเฮาใช่ไหม นายหญิงแก่สีหน้าบึ้งตึง ใช่หรือ มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ ไท่จุนได้ยินมาจากไหนกัน เหล่าไท่จุนหัวเราะ ไม่ใช่หรือ ข้าก็ลืมไปแล้วว่าได้ยินใครพูดให้ฟัง ว่าแต่ นายหญิงแก่บอกว่าไม่มี งั้นก็คงไม่มี เรื่องนี้ ทุกคนต่างก็รู้ แต่ไม่มีใครถามต่อหน้าเท่านั้น นายหญิงแก่คิดว่า นางเสียมารยาทมาก ในฐานะแขก ไม่ให้เกียรติเจ้าของบ้านเลย ดังนั้นสีหน้าจึงดูไม่ดีเลย ตอนที่ 179ฮูหยินรองไม่สบาย ตอนที่นายหญิงแก่เบือนหน้าไป เหล่าไท่จุนรีบหยิบยาวางในแก้วของหลีโม่ทันที แล้วเอาเหล้าในแก้วของตนเทใส่แก้วของหลีโม่ พูดขึ้นว่า ข้าดื่มเหล้าไม่ได้ เจ้าดื่มนะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองของจวนเฉินเซี่ยว ตอนที่เหล่าไท่จูนใส่ยาลงไปในแก้วนั่นว่องไวมาก ไม่เหมือนคนแก่อายุ78เลย แค่สะบัดปลายแขนเสื้อเอง ยาลูกกอก็หล่นไปในแก้วหลีโม่แล้ว ตอนที่นางเทเหล้าก็เหลือบมองดูสีในแก้ว แล้วก็เปลี่ยนใจพูดขึ้นว่า ไม่ดีกว่า ข้ากระหาย เจ้าไม่ต้องดื่มเหล้าของข้าดีกว่า พูดจบก็ใช้จมูกสูดดมเหล้าในแก้วแป๊บหนึ่ง แล้วเททิ้ง แต่แค่แวบเดียวนั้น หลีโม่มองเห็นสีเหล้าในแก้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อน ในแก้วยังเหลือเหล้าอีกหยดสองหยด เหล่าไท่จุนเอายาลูกกอใส่ลงไปอีกแล้วเทเหล้าลงไป อยากจะดูว่ายาพิษที่ใส่ลงไปคือยาอะไร ยาลูกกอนี้น่าจะเป็นยาลูกกอที่มีไว้ใช้ทดสอบยาพิษ เมื่อก่อนไท่จุนเป็นคนชอบดื่มเหล้า ทำไมเดี๋ยวนี้เหล้าแค่แก้วเดียวก็ดื่มไม่ไหว ไท่เฟยถามขึ้น เหล่าไท่จุนหัวเราะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว แก่แล้ว แค่ดมยังพอได้ ให้หายหิวก็พอ เฉินหลิวหลิวไม่รู้เรื่องจึงพูดขึ้นว่า แต่ในจวนจูหมู่ยังมีเหล้าเยอะมากมายเลยนะ หุบปาก เจ้าจะไปรู้อะไร นี่มันเหล้าชั้นดี ของจูหมู่ในจวนล้วนเป็นของธรรมดา ถ้าดื่มเหล้าดีจนติด ดื่มเหล้าธรรมดาไม่ได้จะทำยังไง เฉินไท่จุนถลึงตามองเฉินหลิวหลิว เฉินหลิวหลิวนิ่งงัน ก้มหน้าก้มตากินต่อไป นางกับจูหมู่มีข้อตกลงกัน ใช้คำพูดของจูหมู่อธิบายก็คือ พวกนางสองคนล้วนพูดจาไม่เพราะ ไม่มีมารยาทพวกนางจึงต้องเตือนกันและกัน หากคนใดพูดผิดโดยไม่รู้ตัว อีกฝ่ายจะถลึงตาใส่ เพราะฉะนั้นคนที่พูดอยู่จะต้องเงียบทันที นายหญิงแก่มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรไม่ชอบมาพากล ปกติเฉินไท่จุนจะไม่เรื่องมาก หรือว่านางล่วงรู้ถึงความผิดปกติ เซี่ยวฉัวกลับมาเรียงว่า นายหญิงแก่ หาจนทั้งจวนเฉินเซี่ยวแล้ว ไม่พบคุณหนูรอง ถามทหารยามหน้าประตู บอกว่าเห็นออกไปพร้อมองค์รัชทายาท นายหญิงแก่โกรธจัดมาก ทหารยามทำไมไม่ห้ามนางไว้ ทางนี้ยังต้องส่งมอบของขวัญให้โกกงอยู่นะ ชุยไท่เฟยพูดขึ้น ช่างเถอะ องค์รัชทายาทชอบเที่ยวเล่น คงลากนางไปเที่ยวเล่นด้วยแล้วแหละ ให้คุณหนูใหญ่ไปทำแทนก็เหมือนกันแหละ นายหญิงแก่มองดูหลีโม่อย่างไม่ค่อยเต็มใจ นางไม่ได้ยกน้ำชาให้นางไปจะเหมาะสมหรือ ชุยไท่เฟยพูดขึ้นว่า จะเป็นไรไป ไม่พูดออกไปก็เป็นแค่พิธี ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร นายหญิงแก่คิดอยู่พักหนึ่ง รออีกแป๊บหนึ่งดีกว่า พูดจบ นางก็สั่งเซี่ยวฉัวอีกว่า เจ้าให้คนไปเฝ้าหน้าประตู หากคุณหนูรองกลับมาบอกนางให้รีบไปเตรียมตัวส่งมอบสินสอด ซือถูจิ้งลากหน้ายาว งานแค่นี้เอง ใช้ใครจะไม่ได้ จำเป็นต้องรอนางกลับมาด้วยหรือ หลีโม่ไม่ใช่คนของจวนเฉินเซี่ยวหรือ นายหญิงแก่ได้ฟังคำของซือถูจิ้ง มองเหลียงซื่ออย่างลังเล แล้วพูดกับหลีโม่ว่า เดี๋ยวเจ้าไปกับฮูหยินรองไปนับส่งมอบสินสอดที่ห้องด้านข้าง หลีโม่ไม่แม้แต่จะเงยหน้า รับทราบ ห้องด้านข้าง จะมีอะไรรอนางกับเหลียงซื่อกำลังพูดกันอยู่ เสียงกลองด้านหน้าก็ดังขึ้น ทุกคนต่างก็ลุกขึ้น มองเห็นมังกรยาวๆพุ่งเข้ามาทางหน้าจวน ไฟลุกโชติช่วง บวกกับกลิ่นหอมของธูปอลังการอย่างบอกไม่ถูก เมื่อมังกรเข้ามาแล้วหนึ่งตัว ก็มีอีกตัวตามมาต่อเนื่องจนครบ8ตัว มังกรไฟเดินผ่านลานทานอาหาร ตรงไปข้างหน้า แสงไฟโชติช่วงตระการตาไปจนตรงไหนก็มีคนดูถึงนั่น คนที่ยืนควบคุมมังกรไฟอยู่ข้างล่างในมือถือกระบองยาวไว้ ตอนที่เดินก้าวข้างหน้าก็จะร่ายรำไปด้วย หลีโม่รู้สึกว่าเหมือนการเต้นกระทบเท้า เฉินหลิวหลิวตะโกนอย่างตื่นเต้น มังกร8ตัวสวยงามมาก ข้าจะไปดู นางพูดเสร็จแล้วก็วิ่งไปอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่มีเพียงนาง ยังมีพวกคุณชายต่างก็วิ่งตามหลังมังกรไฟไป ทันใดนั้นงานก็เริ่มครกครื้นขึ้นมาทันที หลีโม่มองดูเปลวไฟที่ลุกโชน ในใจรู้สึกตื่นเต้น รำมังกรไฟนี้น่าดูดั่งที่ว่าจริงๆ การเคลื่อนย้ายของแต่ละตัวช่างเหมือนมังกรจริงยิ่งนัก เคลื่อนย้ายไปข้างหน้าอย่างว่องไว เหมือนดั่งที่ซูชิงว่าไว้ บอกกับน้ำมันที่เผาไม่มังกร ถึงแม้จะมีสะเก็ดไฟ แต่ไม่ได้ล่อปลิวออกมา เพียงแต่ทำให้ไฟยิ่งลุกไหม้ นายหญิงแก่พูดกับหลีโม่ว่าอาศัยช่วงเวลานี้ เจ้าไปกับฮูหยินรองที่ห้องด้านข้างเลย หลีโม่กับเหลียงซื่อยืนขึ้นมา เหลียงซื่อย่อตัวให้กับทุกคน เชิญทุกท่านตามสบาย ข้าขอตัวก่อน ฮูหยินตามสบาย ชุยไทเฟยกับเหล่าไทจุนพูดขึ้น หลีโม่เดินไปสองก้าว แล้วหันกลับมามองนายหญิงแก่ จูหมู่ หลานลืมบอกท่านไปว่า เมื่อกี้หลานไปขอตัวเมินฝังเสี่ยวซือกุ้ยหยวนกับเซี่ยวฉัว เซี่ยวฉัวบอกให้มาขอความเห็นท่าน นายหญิงแก่โบกมือ ลานของเจ้าขาดคน ก็ย้ายไปช่วยงานของเจ้าเถอะ รับทราบ ขอบคุณจูหมู่ หลีโม่ย่อตัว แล้วหันตัวเดินไป เซี่ยวฉัวพาเหลียงซื่อเดินผ่านมังกรไฟ ตรงไปยังห้องด้านข้าง ตลอดทางที่กำลังไป เซี่ยวฉัวพูดว่า คุณหนูใหญ่ในเมื่อท่านถามนายหญิงแก่แล้ว และนายหญิงแก่ก็รับปากแล้ว ภายหลังบ่าวจะเอาสัญญาทาสไปให้ท่าน หลีโม่ตอบ รบกวนคุณพ่อบ้านแล้ว เซี่ยวฉัวอมยิ้มอย่างดูแคลน เป็นสิ่งที่บ่าวควรทำ รอเจ้าตายแล้ว จะฆ่ากุ้ยหยวนส่งลงไปรับใช้เจ้า หลังจากเข้าไปในห้องด้านข้างแล้ว หลีโม่มองดูสภาพโดยรอบ ห้องด้านข้างมีหน้าต่างสามบาน ล้วนปิดกั้นไว้อย่างหนาแน่น ภายในห้องมีกลิ่นแปลกๆ หลีโม่มองไปรอบๆบนผนังกับบนพื้นล้วนมีรอยเปียกชื้น เหมือนน้ำมันก๊าซ ในใจหลีโม่พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้ว สิ่งของที่ฝ่ายซีเมินเสี่ยวเย่เอามาล้วนวางอยู่ในห้องด้านข้าง ยังไม่ได้เอาเข้าโกดัง และทางโจรได้เตรียมของที่จะส่งมอบให้เรียบร้อยแล้ว วางกองโตอยู่บนโต๊ะ และสิ่งที่หลีโม่ต้องทำคือเอาใบรายการมาตรวจเทียบดู แล้วเอาของวางในเกวียนให้คนของจวนโกกงนำกลับไปด้วยตัวเอง ซีเหนียงยืนนับอยู่ด้านข้าง ผ้าไหมห้าผืน นกหนึ่งคู่เหล้าอย่างดีสองไห เส้นหมี่สองกลุ่ม วอลนัทถุงหนึ่งคู่หยกหนึ่งคู่ ซีเหนียงพูดไป หลีโม่ก็วางไป ทีแรกเหลียงซื่อยืนอยู่อีกข้าง แล้วก็ค่อยๆส่ายหัวไปมา หลีโม่เห็น จึงถามขึ้นว่า ฮูหยินเป็นอะไรไหม เหลียงซื่อโบกมือ ไม่เป็นไร แค่ร่างกายอ่อนแรง ข้าพอมีความรู้ทางแพทย์บ้าง ให้ข้าจับดูชีพจรไหม หลีโม่คิดในใจว่าเหล้าที่นางดื่มไปคงกำลังออกฤทธิ์ นางก็ไม่รู้ว่ายาพิษในเหล้าคืออะไรกันแน่ นางเพิ่งเดินไปได้สองก้าว ก็ยื่นมือคว้าจับเก้าอี้มานั่ง ข้าก็รู้สึกเข่าอ่อน ร่างกายไม่มีเรี่ยวแรงเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น เหลียงซื่อกำลังหาโอกาสที่จะขอโทษหลีโม่ เห็นนางนั่งลงมาช่วยนางตรวจชีพจร จึงยื่นมือให้นาง หลีโม่มองดูเซี่ยวฉัวออกไปแล้ว จึงช่วยนางตรวจดูชีพจร เส้นเลือดของนางไหลเวียนไม่คล่อง เหมือนเส้นเลือดอุดตัน ในใจกระวนกระวาย ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เหลียงซื่อรู้สึกตื่นตระหนก ความรู้สึกแบบนี้นางไม่สบายใจเลย จนทำให้ลืมเรื่องที่จะขอโทษหลีโม่ ข้างนอกมีเสียงกลองดังลอยมา เมื่อเซี่ยวฉัวได้ยินเสียงกลองดัง จึงคิดจะออกไป หลีโม่เรียกเขาไว้ เซี่ยวฉัวรอก่อน เซี่ยวฉัวหันไปอย่างไม่ค่อยยินดี มีเรื่องอะไร หลีโม่กลับไม่พูดกับเขา พูดกับซีเหนียงว่า ซีเหนียงรบกวนเจ้าไปตักน้ำอุ่นมาให้ฮูหยินรองหน่อย